สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ค่ะ ผ่านทาง Facebook Live นะคะ ของทาง Facebook Fanpage วันรบ Architect Design ค่ะ และวันนี้อยู่กับ MC นันทีค่ะ
และ MC กิฟซี่ค่ะ
เราสองคนนะคะ อยู่ประจำการที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะคุณผู้ชม ในงานมหกรรมรับสร้างบ้าน Expo 2025
ใช่แล้วนะคะ เป็นปีที่ 2 แล้วที่เราอยู่กับนะคะลูกค้าที่อยากจะสร้างบ้านกับวันลบ
ค่ะ
Architect Design ภายในงานมหกรรมรับสร้างบ้าน Expo 2568
ถูกต้อง ซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะจัดกันตั้งแต่วันที่ 27 มีนาใช่ไหมพี่กิฟต์จนถึงวันที่
ใช่แล้วค่ะ
31 มีนาคมนี้ค่ะ วันนี้วันแรกของการจัดงานจัดกิจกรรม
ใช่แล้ว
เราทั้งสองคนก็เลยถือโอกาสเปิดไลฟ์นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มาดูบรรยากาศของการจัดงานที่บูธของเราจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเราสองคนเนี่ย standby ตั้งแต่8โมงเช้าแล้วนะพี่กิฟต์
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
<laughs>
แต่ลูกค้าเยอะมาก
อ๋อ
คือตอนนี้เคลียร์แบบโอเค ตอนนี้พื้นที่แบบพอที่จะไลฟ์สดได้ละ ก็เลยถือโอกาสเนี้ยนะคะ แบบพาคุณผู้ชมเที่ยวชมบูธสักนิดนึง
ใช่แล้วซึ่งแต่ละในบูธเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเรานำโมเดลบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมนั่นแหละ โมเดลบ้านทุกๆหลังที่นี่นะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ภายในบูธกิจกรรมของวันลบ Architect Design ของเราต้องบอกเลยนะคะว่า เป็น บ้านของคุณลูกค้าที่สร้างจริงกับเราทุกหลังด้วย
ถูกต้องเขาเรียกว่าออกแบบหลังต่อหลัง customize พี่กิฟต์อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหลังแรกก่อนค่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะคือถ้าเกิดใครมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีอันนี้เราสองคนสามารถตีลังกาลงไปได้เลยนะคะแต่ว่าดิฉันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่ <laughs> ใช่แล้ว
กว้างมากปีนี้
คือปีนี้จะบอกว่าเป็นปี ที่ 2 ที่ทางวันลบอาร์คิเทคดีไซน์เราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราอยู่คู่กับชาวจันทร์มาเนี่ยซึ่งอย่างที่เห็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบบบ้านแล้วเราสร้างจริงเนี่ยเยอะมากๆที่เห็นอยู่ภายในบูธมุมกว้างนี้
เยอะมาก ยิ่งใหญ่อลังการมากคุณผู้ชมแต่ว่าอันดับแรกนะจะพาคุณผู้ชมมาชมหลังนี้
ยังไงคะหลังนี้
ดิฉันภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นหลังแบบหลังนางกวัก
นี่
เป็นหลังนางกวักพี่กิฟต์หลังนี้คือหลังเรียกลูกค้า อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า นันมีโอกาสได้ไป ถ่ายวิดีโอวันลงเสาเอกของลูกค้านะคะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศคุณหลังนี้พิเศษเลยก็คือเป็นการเซ็นสัญญาแบบว่าจ้างสร้างบ้านเป็นการเซ็นแบบออนไลน์ค่ะพี่กิฟต์ค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ลูกค้านี่คือแบบว่าตามดูผลงานของพี่วันลบนะประมาณแบบเป็นปี2ปีเลยนะพี่กิฟต์กว่าที่จะตัดสินใจจ้าง
นี
นะคะซึ่งตัวบ้านเนี่ยตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตราดกำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะคะก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่มากของจริง
่ ค่ะ หลังนี้นะคะก็จะมี ห้องนอนเนี่ยประมาณ4ห้องนอนนะคะแล้วก็มีสระว่ายน้ำทางด้านหลังบ้านนะคะส่วนเนื้อที่เนี่ยประมาณนะคะ2งาน
ค่ะ ค่ะ สองงาน
แต่ดิฉันไม่แน่ใจในเรื่องของ2งานเนี่ยจะ200ตารางวาหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่มั่นใจ
สองงานสองงาน
2 งาน
อ่ะ พอดีกว้างมากนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นหลังเขาเรียกว่าเป็นหลังเรียกลูกค้านะคะถ้าไหนสนใจก็แวะเข้ามาดูกันได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสมาที่บูธก็จะมีโอกาสได้เจอกับผู้บริหารของเราก็คือพี่วรรณพด้วย
ค่ะ ใช่จะอยู่กับเราทุกวันเลยนะคะ
นะคะ ถูกต้องอ่ะโซนนี้โซนด้านหน้าค่ะขอโอ้อวดสักหน่อยพี่กิฟต์ค่ะเป็นในส่วนของภาษาพิธีกรไหม
นี่
MC ไหม
ค่ะ
ในส่วนขอ
<laughs>
งพรีเมียมและของรางวัลนะคะคุณผู้ชมนี่ใครที่มาจองบ้านกับเราเอาเป็นว่าในส่วนของโปรโมชั่นเดี๋ยวไว้ท้ายสุดนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้บอกท้ายสุดละกันแต่ว่าที่แน่ๆค่ะวันนี้ใครที่มาจองบ้านกับเราพี่กิฟต์ค่ะท่าเดิม
ใช่แล้ ว เราจะมีของพรีเมียมนะคะแบบนี้มอบให้เลยเป็น gift set นะคะก็จะมีสมุดโน้ตปากกาแล้วก็
ค่ะ แก้วน้ำแก้วน้ำเป็น้แก้วแบบแก้วเก็บอุณหภูมิ
แก้วนำแก้วเก็บความเย็นเก็บ
อันนี้ให้ไปเลย
ให้เลย
สำหรับลูกค้าที่แบบแวะเข้ามาพูดคุยแล้วก็จองบ้านกับเราในงานนะคะแล้วก็
ใช่แล้วก็ยังมีของพรีเมียมอีกมากมายด้วย
ถูกต้อง จริงๆเข้ามาคุยก็แจกได้เหมือนกันนะ
ใช่เราก็มีแบบกระเป๋าเอยอะไรเอยนะคะที่จะมอบให้
แล้วก็พี่กิฟต์รอนานแป๊บนึงค่ะรอนานแป๊บนึงนะฮะ
ยังไงคะคุณจะทำอะไรคะ
กำลังจะยก
<laughs>
ไม่พูดถึงไม่ได้ FC เขาตามมาเยอะมาก
อันนี้
เดี๋ยวเราต้องชี้แจงแถลงไขกันก่อนนิดนึงคุณผู้ชม
ค่ะ
สำหรับใครที่เป็น FC คุณแพรรี่
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีคนมาที่บูธแล้วก็ถามแบบเป็น FC คุณแพรรี่อะนะคะ แล้วก็ถามพวกเรามาว่าคุณแพรรี่จะมาวันไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือเขามาเป็นการถือว่าเป็นการให้เกียรติเนาะพี่กิฟต์เนาะ
ใช่แล้วคุณแพรรี่ให้เกียรติเรามากเลยนะคะเพราะว่าคุณแพรรี่เนี่ยสร้างบ้านกับวันลบอาร์คิเทคดีไซน์ของเราก็เลยให้เกียรติที่จะมางานของเราในวันที่ 30 หรือวันอาทิตย์นี้นั่นเอง
ครับผม ครับ เอ อ ถูกต้อง ครับผม
ค่ะก็มาพบกับคุณแพรรี่ได้สำหรับใครที่เป็น FC คุณแพรรี่ก็มาให้กำลังใจคุณแพรรี่กันได้
ประมาณบ่ายโมงแล้วกันนะคะ
บ่ายโมงประมาณบ่ายโมง
ประมาณช่วงบ่ายโมงแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการมาเซ็นสัญญา แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้นะคะก็เห็นมีแฟนๆเขาถามเพราะว่ามีลูกค้ามาถามหลายท่านมากก็คือต้องขออนุญาตแจ้งนิดนึงในส่วนของตัววันแล้วก็เวลา
ใช่แล้วเรา ใช่ค่ะก็มาเจอคุณแพรรี่ได้ในช่วงของเวลาประมาณบ่ายโมงหรืออาจจะมารอคอยก่อนก็ได้เดินช้อปปิ้งรอก่อนก็ได
นะคะ โอเค อืม ค่ะอ่ะคุณไปที่หลังต่อไปได้เลยค่ะ
้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพาไปที่หลังต่อไปให้คุณนันนะคะนำคุณแพรรี่ นี่อันนี้ขอส่องนิดนึงสำหรับหลังนี้นะคะจะเป็นในส่วนของสไตล์ โมเดิร์น
ครับผม
จะเป็นโมเดิร์นนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะอยู่ในตัวเมืองจันทบุรีเนี่ยแหละนะคะสำหรับบ้านหลังนี้แล้วก็
อืม
ส่วนใครที่ชื่นชอบในสไตล์โมเดิร์น
ค่ะ
ก็สามารถที่จะแวะเวียนนะคะมาชมบ้านตัวอย่างหรือหน้างานก็มีให้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะหลังใหญ่ไปอยากจะย่อขนาดนะคะชอบหลังนี้แหละแต่ว่ามีพื้นที่จำกัดก็สามารถที่จะย่อได้ตามสัดส่วนของพื้นที่บ้านของคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่เดินมาอย่างชอบบ้านหลังเมื่อสักครู่ของน้องนันอย่างนี้นะคะแต่บอกว่าเนื้อที่น้อยเราก็สามารถที่จะย่อปรับเปลี่ยนให้เท่ากับขนาดพื้นที่บ้านของคุณลูกค้าได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยว่าเราอยากได้หลังนี้เราจะจำเป็นไหมที่จะต้องให้บ้านหลังขนาดเท่ากัน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืม
ไม่จำเป็นเลยนะคะเราออกแบบให้ตามแปลนบ้านนะคะในตามแปลนพื้นที่บ้านของคุณลูกค้าได้เลยแล้วก็ยังมี
ก็คือถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็จัดการให้ได้นะคะ
ใช่ อันนี้เรานำเสนอมากค่ะคุณนัน
คือตอนนี้คืออะไรพี่กิฟต์คือเราจะมีคาเฟ่เป็นของตัวเองแล้วเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
ตัวนี้นะคะเราจะบอกว่าเราจะมีคาเฟ่สำหรับ
<laughs>
WR เป็นของตัวเอง
วันโดคาเฟ่ทำไม
ถูกต้องแล้วนอกเหนือจากนะคะจะเป็นคาเฟ่ของพี่วันลบอาร์คิเทคดีไซน์ของเราแล้ว
เออ ค่ะ
ก็ยังเป็น
อันนั้นขออนุญาตมา
สำนักงานออฟฟิศของเราได้นี่อันนี้
สวยมาก
ใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะออฟฟิศของเราว่าในอนาคตออฟฟิศของเราจะเนรมิตออกมาเป็นแบบนี้เพื่อที่จะต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ
ให้แบบว่าครบวงจร รวมอยู่ในนี้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยครบวงจรอยู่แล้วเพราะว่าเรามีทั้งทีมสถาปนิก interior นะคะมีน้องวิศวกรน้องโฟร์แมนที่จะคอยดูแลคุณลูกค้าอยู่แล้วแต่เราจะทำออกมาในรูปแบบนะคะรวมอยู่ในนี้ให้คุณลูกค้าเนี่ยพบเจอกับเราง่ายขึ้น
พูดง่ายๆคืออันนี้คือบริษัทของเราคุณผู้ชมด้านหน้าก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็มีโซนออฟฟิศนะคะแล้วก็จะมีโซนที่เป็นเหมือนแบบโชว์รูม
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งงานนี้ถ้าเกิดใครมาหาพวกเราที่บูธตั้งแต่วันที่ 27-31 มีนาคมนะคะคุณผู้ชมจะได้เจอกับโชว์รูมแบบย่อส่วน
ค่ะ อ่า
มินิโชว์รูมของทางวันรบอาร์คิเทคดีไซน์ค่ะแล้วยกโชว์รูมมางานนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ใช
ซึ่งในส่วนของตัวโชว์รูมของเราไม่ธรรมดาพี่กิฟต์จะเป็นยังไงตามเรามาดูเลยค่ะคุณผู้ชมต้องมางานนี้นะ
่ เนี่ยขออนุญาตทะลุด้าน
ทะลุ ต้องเข้ามาดูโชว์รูม โชว์รูมอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่โชว์รูมวันรบอาร์คิเทคดีไซน์เป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ นี่
ซึ่งส่วนโชว์รูมที่อยากจะให้คุณผู้ชมเข้ามาดูนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องแบบ pan เข้ามาดูใกล้ๆนิดนึงอันนี้เป็น detail วัสดุอุปกรณ์ในส่วนของตัวโครงสร้างพี่กิฟขา
ถูกต้องเป็น
อ่ะเช่น
ค่ะอะไรบ้างคะ
ผนังตกแต่ง เขาก็จะมีมาให้ดูว่าตัวอย่างผนังตกแต่งไม้เทียมภายใน
ค่ะ
อาจจะเลือกเป็นแบบไหนรุ่นไหน ซึ่งอย่างที่เราบอกอะค่ะว่าสร้างบ้านกับทางวันรบอาร์คิเทคดีไซน์นะคะพี่กิฟต์มาเป็นแบบ
ถูก
customize ลูกค้ามีส่วนร่วมในการออกแบบแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกวัสดุ ในการสร้างบ้านได้ด้วยว่าจะใช้เป็นแบบไหนอันนี้เป็นอะไรคุณเหล็ก
อันนี้ก็จะเป็นนะคะ
อ่ะตัวเหล็ก
คือ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบในส่วนของงานวัสดุอุปกรณ์นะคะในงานก่อส้ร้างทั้งหมดเลยใช
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื นนะคะ โครงหลัง่คาคือวันลบอาร์คิเทคดีไซน์เรามีการจับมือนะคะร่วมมือกันกับทางพันธมิตรทางธุรกิจของเราค่ะไม่ว่าจะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นโครง ค่ะ
SCG นะคะแล้วก็รวมไปถึงทางบุญถาวรด้วย
ใช่แล้ว
แล้วก็จะเป็นพันธมิตรที่แบบทำงานร่วมกันนะคะซึ่งวัสดุที่คุณลูกค้าจะได้ใช้ในการก่อสร้างบ้านของคุณลูกค้าเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นวัสดุที่เป็นเกรดพรีเมียมแล้วก็ได้ตามแบบที่เป็นมาตรฐานและเป็นแบบมาตรฐานสากลด้วย
ใช่แล้วนะคะคุณลูกค้าสามารถที่จะเพิ่มความมั่นใจโดยการที่มาดูวัสดุอุปกรณ์ตัวอย่างของเราก่อนได้นะคะ
เขามีให้เลือกหมดเลยนะพี่กิฟต์
จะบอกว่าเราไม่มีการลดสเปคใดๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เลือกสร้างบ้านกับวันลบอาร์คิเทคดีไซน์ของเรานะคะคุณลูกค้าจะได้วัสดุ
ค่ะ
นะคะเกรดพรีเมียมตามนี้หรืออยากจะอัปเกรดขึ้นเราก็ไม่มีการบวกเพิ่มเราจะบวกเพิ่มแค่ตามบิลค่าใช้จ่ายจริงเท่านั้น
ค่ะ ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโครงหลังคาตัวอย่างนะคะคุณเดินผ่านคุณระวัง
ถูกต้อง นี่ดิอันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอมากนะคะ
คืออะไรคะ
คุณจะเดินผ่านหรือให้ดิฉันเดินผ่าน
เดี๋ยว เดินผ่านนะ
นี่
อุ้ย
ไงคะ
ในเรื่องของสุขภัณฑ์เราก็มาโชว์ในงานนี้ด้วยนะคะ
เนี่ย นิดๆหน่อยๆเราก็เอาไงคือสุขภัณฑ์ที่เรียกได้ว่านะคะเป็นนวัตกรรมใหม่คือเป็นแบบออโต้
ค่ะ ค่ะ
เราแค่มาหยุดอยู่ตรงหน้าเขาเขาก็พร้อมเปิดบริการที่จะต้อนรับเรา
อยากได้แบบนี้เราก็จัดให้คุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Rain Shower นะคะเป็นชุดฝักบัว Rain Shower สำหรับอาบน้ำจะมีทุกแบบเลยพี่กิฟ
นี่ไง
วัสดุแบบ ASMR ได้ไหม พรีเมียมมาก
เห็นไหมเราบอกแล้วว่านะคะใครที่อยากจะเห็นแบบของวัสดุของเราเนี่ยก็สามารถมาดูตัวอย่างนอกเหนือจากนี้ด้านหลังคุณค่ะ
ชอบ อันนี้กระเบื้องค่ะ
กระเบื้อง
ขอบคุณค่ะ แบบกระเบื้องก็มีให้เลือกแต่ว่าคุณผู้ชมเราจะบอกว่ามันจะมีรายการ ในส่วนของตัวโชว์รูมเราเนี่ยนะคะพี่กิฟต์มันจะมีทั้งแบบที่เรามีให้ลูกค้าได้เลือกเองมาที่โชว์รูมเราไปที่ออฟฟิศเราก็มีให้เลือกกับอีกแบบหนึ่งก็คือพาลูกค้าไปเลือกเลยค่ะพาลูกค้าไปที่
ค่ะ
SCG พาลูกค้าไปที่บุญถาวรแล้วไปช่วยกันเลือกเลยไปจิ้มเอาเลยว่าอยากจะได้วัสดุตัวไหนแบบไหนอะไรยังไงนะคะซึ่งตัวเนี้ยลูกค้าสบายใจได้เลยว่าคุณจะได้บ้านที่เป็นบ้านของคุณอย่างแท้จริงนะ
ใช่แล้วนะคะนอกจากตัวกระเบื้อง
กระเบื้อง <laughs> จะพูดผิดอะ แห่
ข้างหลังเนี่ยก็ยังมีนะคะของประตูที่วันนี้เราเอามาเป็นตัวอย่างให้ก็จะมีตัวอย่างประตูให้เป็นบานเลื่อนนะคะเป็นบานล็อกหรือว่าเป็นแบบ
ครับผม ค่ะตัวอย่างประตู บานเลื่อน ครับ
คีย์การ์ด
ระบบไฟก็มีนะแต่ว่าพื้น่ที่แคบนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเราก็เลยแบบว่าไม่สามารถ
ใช
แทรกซึมเข้าไปได้นะคะ
แทรกไปได้เพราะเราจะบอกว่าตัว ระบบไฟเนี่ยนะคะเราอยากจะนำเสนอมากๆแต่ว่า มันเบียดไปไม่ได้นะคะเพราะว่าระบบไฟเนี่ยผู้บริหารของเราตั้งใจมากๆนะคะที่จะนำมาให้คุณลูกค้าได้ดูเป็นตัวอย่างซึ่งมีทั้ง ระบบไฟที่เรียกได้ว่านะคะใครที่มาเห็นเนี่ยก็จะเห็นถึงความหนึ่งเลยความเรียบร้อยของงานระบบไฟของเราที่ต่อกันแบบเป็นระเบียบมากนะคะแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะงานจริงเลยเราไม่ได้มาต่อแบบโชว์เฉยๆแต่ว่าคุณจะได้ระบบไฟภายในบ้านที่เรียบร้อยนะคะแบบนี้เลย
ค่ะ ครับผม โชว์เนี่ยเป็นแบบไหนหน้างานจริงๆเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็บ้านทุกหลังนะคะคุณผู้ชมเป็นบ้านที่มีเจ้าของจริงๆจริงๆมีเยอะมากกว่านี้นะคะซึ่งถ้าเกิดท่านไหนที่มีพื้นที่อยู่แล้วมีงบประมาณอยู่แล้วแล้วก็กำลังมองหานะคะสำหรับบริษัทผู้รับเหมาสร้างบ้านนะคะที่พร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้าตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่ไปอัญเชิญทีมพราหมณ์นะคะทำพิธีบวงสรวงยกเสาเอกเสาโทเราดูแลหมดพี่กิฟต์ข่อน้ำขอไฟ
ถูกต้อง ค่ะ ใช
ดูแลหมดทุกอย่างลงเสาเข็มโครงสร้างตกแต่งนะคะ มีบริการครบจบรวมไปถึงการออกแบบด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยหลาย ๆ ท่านที่เป็นลูกค้าของทางวันรบจะทราบอยู่แล้ว แต่ดิฉันขออนุญาตย้ำอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า เราคือบริษัทรับสร้างบ้าน สโลแกนของเราคือออกแบบโดยผู้สร้าง พร้อมสร้างโดยผู้ออกแบบ
ใช่แล้วนะคะเราออกแบบให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆและไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยจนกว่าคุณลูกค้าจะพึงพอใจ
ใช่ เป็นแบบ 3มิติด้วยนะพี่กิฟต์
ถูกต้อง
หมุนให้ดูเลยแบบ360องศา
ก็จะให้คุณลูกค้าได้เห็นภาพนะคะว่าบ้านของเราเนี่ยจะต่อเติมจะตกแต่งจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนในแบบของสามมิติให้คุณลูกค้าได้เห็นภาพเสมือนจริง
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะได้ ผู้รับเหมาที่ออกแบบสร้างบ้านให้เราเองด้วย
ค่ะ
มีความเข้าใจในตัวลูกค้าไม่ทิ้งงานไม่ทิ้งลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้วัสดุพรีเมียมตรงตามสเปคที่อยู่ในสัญญานะคะ ก็อยากจะให้วันรบ Architect Design ของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ซึ่งถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นในงานนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าสามารถแวะมาในงานมหกรรมรับสร้างบ้าน Expo 2025 ได้เลยนะคะ ที่บริเวณลานกิจกรรม ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ และนี่คือโปรโมชั่นของเราภายในงานนี้จ้าไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
ใช่แล้วค่ะใช่ <laughs> โปรโมชั่นภายในงานนี้นะคะสำหรับทุกๆการจับจองนะคะใครที่จองสร้างบ้านกับวรบอาร์คิเทคดีไซน์นะคะคุณจะได้ส่วนลดนะคะสูงสุดมูลค่า
ค่ะ ครับ 500,000 บาท
นี่นะคะ
เขาจัดโปรโมชั่นแบบนี้พี่เกียฟเขาบอกว่าจองเท่าไหร่ ลดเท่านั้น จองเท่าไหร่ลดเท่านั้น จองสร้างบ้านกับเราเท่าไหร่ เราลดให้ลูกค้าเท่านั้น
ใช่ค่ะ
มูลค่าสูงสุดไม่เกิน 500,000 เพราะว่าคุณอย่าท้าทาย
ถูกต้อง
ชาวจันทบุรี หรือว่าคุณลูกค้ารับสร้างบ้านกับเราหรือลูกค้าจอง 10 ล้านเอาลด 10 ล้านไม่
<laughs>
ได้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท
ถูกต้องสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทนะคะแล้วก็ยังมีของแถมนะคะพรีเมียมที่จะมอบให้อีกด้วยมูลค่าเนี่ยตามราคาบ้านที่คุณลูกค้านะคะที่จะสร้างกับเรา
ถูกต้อง ใช่แล้ว อ่ะฮะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ซึ่งแพ็กเกจของทางวันรบ Architect Design นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 แพ็กเกจด้วยกันค่ะ แพ็กเกจแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจ A นะคะสำหรับแพ็กเกจ
ค่ะ
A ค่ะ ลูกค้าจะได้รับของแถมนะคะ ตั้งแต่ฝ้าหลุมซ่อนไฟห้องโถง 1 ห้อง
ค่ะ
ห้องโถง 1 ห้องเราทำแบบเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้เลยมูลค่า 25,000 บาทพี่กิฟต์แล้วก็ยังมีปั๊มน้ำมิตซูบิชินะคะ
โอ้โห
350 วัตต์มูลค่า 10,000 บาท
อ่า
ปั๊มน้ำแถมให้นะคะ
ค่ะ
ถังเก็บน้ำต้องเป็นดอช ถูกต้องขนาด
เท่านั้น
2,000 ลิตร มูลค่า 15,000 บาทนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงบัวผนังภายในบ้าน บัวผนังให้ด้วยนะ
อืม
และไม่ได้ให้ห้อง 2 ห้องคุณผู้ชมให้ทั้งหลัง
นี่
ให้บัวผนังให้ไปเลยทั้งหลังมูลค่า
จัดให้เลย
15,000 บาทค่ะ บัวปูนตกแต่งภายนอกอีก 10,000 บาทนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นให้ไปเลย 2 เครื่อง
โอ้โห
15,000 บาท และระบบป้องกันปลวกอุ๊ยอันนี้สำคัญ อยากจะบอกคุณผู้ชมมากเลย ถ้าเกิดใครที่แบบมีแผนจะสร้างบ้านพี่กิฟ
ค่ะ
อยากให้ลงทุนกับระบบกำจัดปลวก
นี่แหละ อันนี้คือสำคัญสุด
เอาตั้งแต่ก่อนสร้างเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้วางระบบกำจัดปลวกไว้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดมีปัญหาภายหลังเราต้องมาเจาะทีหลังมันไอ้นี่อ่ะ
งานใหญ่งานใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่สู้เราแบบว่ายอมเสียเงินวางระบบไปเลยนะคะ เราก็จะสะดวกสบายในอนาคตด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจองกับทางวันรบอาร์คิเทคดีไซน์เราแถมฟร
เนีอะ
30,000 บาทค่ะ ระบบกำจัดปลวกมูลค่า 30,000 บาท เราแถมให้ฟรี สำหรับของแถมเซต A นะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่บ้านมูลค่า 2 ล้านบาทขึ้นไป
ถูกต้องนะคะอันนี้คือ
อุ๊ยของแถมก็เยอะแล้วนะพี่กิฟต์
ได้ทุกหลังนะนอกเหนือจากส่วนลดที่วางเงินมัดจำนะคะ
ของแถม 120,000 นะ อ๋อ คุณแม่
วางเงินจอง
ถูกต้องค่ะ บ้าน 200,000 ขึ้นไป ของแถมขอโทษ
2 ล้านขึ้นไป <chuckles>
2 ล้านได้ของแถม 120,000
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเอาเป็นแบบวิลล่าค่ะ
อ๋อหลังใหญ่ขึ้นมานิดนึง
คาเรือค่ะ
เอา
ดิฉันเป็นเจ้าหญิงดิฉันต้องอยู่ปราสาท
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
7 ล้านบาทขึ้นไป
ค่ะคุณจะได้อะไรคะ
<laughs> คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปี้ยงโทรศัพท์นะคะ
<chuckles>
อย่าเพิ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
สร้างบ้านกับเราหลังตั้งแต่แบบราคา 7 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีของแถมเซต A เมื่อกี้
ได้หมดเลย
ที่บอกไปนะคะฝ้าหลุมซ่อนไฟปังน้ำถังเก็บน้ำบัวผนังภายในบัวตกแต่งเครื่องทำน้ำอุ่นระบบกำจัดปลวก 120,000 เนี่ยได้ แถมเพิ่มให้อีกเป็นงาน built-in ภายในอุ๊ยอันนี้มันเลิศ built-in ภายใน
มูลค่า
1 ห้อง 200,000
โอ้
คือเลือกเลยจะเอาห้องไหนก็ได้
อยากได้ห้องนั่งเล่น
อาจสมมติจองแล้วฮัลโหลพี่ว่าลบ
อยากได้ห้องนั่งเล่นจังเลยค่ะ
อยากได้ห้องนั่งเล่นนะคะมีงบให้ 200,000 จัดให้
อ
ไม่เอาอยากได้ห้องแม่บ้านอยาก
ยากได้ห้อง
built-in ให้แม่บ้านห้องแม่บ้าน
โอ้โหห้องแม่บ้าน 200,000
200,000 เลือกได้
200,000เลยเหรอ
เอามาห้องเราเลย ได้หมดคุณผู้ชมอันนี้คือ
<chuckles> ค่ะ
ก็ 220,000 แล้วนะ
ใช่ไง
เยอะมากคุณผู้ชมแล้วยังไม่รวมโปรโมชั่นในงานนี้ก็คือจองเท่าไหร่
ใช่ไง ลดเท่านั้น
ถูกต้องนะคะ
นี่
อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่จองสร้างบ้านกับเรานะคะ ก็ถ้าไหนสนใจแวะมาเลยทีนี้ก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดอยู่นะคะ แล้วก็ตัวใบจองเนี่ยเมื่อกี้มีลูกค้าแบบมาจองแล้วนะ เพราะว่าโปรโมชั่นคุ้มมากจริงๆ
วันแรกเราก็ได้ยอดจองแล้วนะคะ 1ยอดรู้สึกใจชื้นมากรู้สึกว่างานนี้เรารอดแล้ว
รู้สึกใจชื้น ใช่แล้วนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ แล้วก็สนใจนะคะ มี plan อยากจะสร้างบ้านเนี่ย ก็อยากจะให้ลองแวะเข้ามาพูดคุยกันก่อน
และที่สำคัญน้องนันค่ะอยากจะเสริมนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะสร้างบ้านเรียกว่าลบ Architect Design ของเราคุณจะได้นะคะพูดคุยกับผู้บริหารได้โดยตรงตั้งแต่วันที่คุณลูกค้าเข้ามาพูดคุยกับเราจนถึงวันที่เราตกลงเซ็นสัญญาและดูแลหน้างานเองโดยผู้บริหารของเราแบบทุกขั้นตอนไม่มีทิ้งไม่มีหนีไม่มีหายแน่นอน
ถูกต้องค่ะ แน่นอนนะคะ ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะกำลังมองหาบริษัทรับออกแบบสร้างบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโซนจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
จังหวัดตราดสระแก้วจริงๆในภาคตะวันออกตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่าขยาย นะคะ พื้นที่ในการรับงานของเราออกไปเรื่อยๆละยังไงก็ลองทักทายเข้ามาพูดคุยกันก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่ดีมากๆเลย เพราะต้องบอกว่าวันลบอาร์คิเทคดีไซน์เนี่ยเราเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเยอะมากๆนะคะ
ถูกต้อง
สนใจมาได้เลยค่ะ อย่าลืมสโลแกนของเราออกแบบโดยผู้สร้างพร้อมสร้างโดยผู้ออกแบบค่ะพี่กิฟต์
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็ออกแบบนะคะแล้วก็เรียกที่สำคัญว่าสร้างบ้านแบบครบวงจรนะคะรวมไปถึงงานตกแต่งภายในด้วย
ค่ะ
built-in ต่างๆนะคะก็สามารถที่จะเรียกใช้วันลบ Architect Design ของเราได้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะสะดวกสนใจก็มาเจอกับเรา2คนได้นะคะ 27 มีนาถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะ ที่บริเวณลานกิจกรรมนะคะ ชั้น 1 โซน G นะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ มากับมหกรรมรับสร้างบ้าน Expo 2025 อย่าลืมแวะมาที่บูธของวันรบนะคะ ส่วนวันนี้เราสองคนหมดเวลาสำหรับกิจกรรมไลฟ์ในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ที่บูธแล้วก็กิจกรรมในไลฟ์ต่อๆไปนะคะ
ค่ะ
MC นันทีค่ะ
MC Kissy ค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ